ครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาที่รักในการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ กับการรีวิวเหยื่อปลอมในประเทศไทยนะครับ กับช่วงของล้วงลับเหยื่อปลอม อี พี ที่หก อ่า เดินทางมาถึง อี พี ที่หก แล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะห่างหายจากการรีวิวไปสักพักหนึ่งนะครับ
Okay.
เนื่องจากติดภารกิจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่ะ รอบนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะ เราก็จะมารีวิวแบบจัดเต็มเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยมีการรีวิวกบยางด้วยกันถึง หก ตัวนะครับ อ่า ด้วยค่ายของนายหัวปากพนังนะครับ เป็นกบยางจากแดนใต้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ของค่ายนะครับ ดูว่าสวยงามนะ อ่า เป็นรูปโลโก้นะฮะ เขียนว่านายหัวปากพนังนะครับ อ่า แล้วก็มีภาษาอังกฤษ อ่า นะฮะ เขียนไว้ว่า Rubber Lure Art Thailand นะครับ อ่า ก็เป็นเหยื่อยางทำมือของประเทศไทยนะครับ อ่า โดย เอ่อ จุดเด่นของเหยื่อค่ายนี้เนี่ย เอาเป็นว่าที่ผมชอบแล้วกัน อ่า จะเป็นเจ้ากบตัวนี้นะครับ อ่า มีขนาดใหญ่นะฮะ ใหญ่เป็นพิเศษเลย ถ้าเทียบกับกบที่เราใช้กันในปัจจุบันนะ มีขนาดประมาณ หก เซนนะ
Okay.
อ่า แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับ ผมขอเท้าความก่อนนะว่าผมเนี่ยสั่งมารีวิวทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ จะมีเจ้ากบลายหิน อ่า ตัวนี้ โอ้โห ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็เจ้ามะเฟืองนะครับ แล้วก็เจ้าด้วงกว่างอีกหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อ่า แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของเหยื่อนะครับ อ่า มี สาม ตัวนี้ ผมก็ได้พูดคุยกับเจ้าของเหยื่อว่าต้องการมารีวิวนะ แต่ว่าสินค้าเนี่ยไม่ค่อยมีนะ เอ่อ เจ้าของเหยื่อก็บอกว่า เออ รอได้ไหม ผมบอกรอได้ครับ ไม่เป็นไร อ่า สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็แถมมาให้อีกถึง สาม ตัวด้วยกัน อ่า มีเจ้ากบตัวนี้นะ แล้วก็มะเฟืองลายจุดนะครับ ตัวนี้ อืม นะครับ แล้วก็มีตุ๊กแกนะครับ ทั้งหมด สาม ตัวนะ โอ้โห ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้ชมกันอย่างจุใจเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นตุ๊กแกสีเขียว สวยงามมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ กับเหยื่อยางค่ายนายหัวปากพนังนะครับ อ่า ไม่รอช้านะครับ เรามาเริ่มตัวแรกของเรากันเลยนะครับ อ่า ผมจะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า ผมขอตั้งชื่อว่ามันเป็นตุ๊กแกแล้วกัน ตุ๊กแกลายจุดนะครับ อ่า มาถึงวัดความยาวนะครับ ตัวนี้นี่มีขนาดพอดีมือเลยนะครับ กับกบยางในปัจจุบัน อ่า วัดแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่ ถ้าไม่นับหางด้วนๆ หรือถ้านับหางด้วนมันก็ประมาณ ประมาณ ห้า เซนนะครับ อ่า ถ้านับก้นมันก็ประมาณ สี่จุดห้า อ่า บวกหางเข้าไปประมาณ ห้า เซนนะครับ อ่านะครับห้าเซนพอดีเลย เนาะ อ่ะ นะครับ มาดูลวดลายนะครับ นี่บอกเลยนะครับว่าเป็นกบยางทำมือนะครับอ่า ใช้มือในการทำทุกขั้นตอนนะครับ สวยงามจริงๆครับนะนะดูฮะ นี่ครับไม่ใช่กบยางหนังกลับแต่อย่างใดนะครับ เป็นกบยางเอ่อบล็อกทั่วไปเลยบล็อกพื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็มาลงลวดลายนะครับ สังเกตนะนะลวดลายนี้จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ มีการจุดแต่งแต้มนะอ่าด้วยเทคนิคของน้านะครับ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้สอบถามนะว่าใช้เทคนิคอะไรอ่ามันก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาดูไส้ในกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะทำด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ อ่า ค่อยๆดึงออกมานะครับ กลัวขาด <laughs> อ่า ด้านในก็จะเป็นอ่าลักษณะเหมือนกบยางทั่วไปบ้านเราเลยนะครับ ก็เป็นตัวเบ็ดขนาดหนึ่งโอนะครับ ใส่เอ่อพันด้วยตะกั่วฟิวนะ แล้วก็ เอ่อลนด้วยท่อหดนะครับ ตัวเบ็ดคมแข็งแข็งแรงครับ
Okay.
ใช้ได้น่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะผมก็ไม่ได้ถาม อ่าครับ น้ำหนักนะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกจุดเจ็ด เนาะ หกจุดเจ็ด กรัม ก็ตีไปซะว่า หกจุดห้า กรัมนะครับ อ่า ก็มาตรฐานกบยาง ประเทศไทยเลยนะครับสำหรับการตี มาดูตัวที่สองนะครับ ไปอย่างไวเลยครับ ตัวที่สอง เป็นกบยาง อ่า เป็นลักษณะกบยางนะครับ เป็นทรงยอดฮิตของประเทศไทยเลยอ่ะแต่ตัวนี้เนี่ยจะปรับโฉมมาให้หน้าเนี่ยออกเชิดๆนิดนึงอ่ะสังเกตนะครับ
Okay.
อ่าลวดลาย โอ้โห ตัวนี้นี่เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งตัวเลยนะครับนะนะ อ่า เป็นกบลายจุดนะครับ กดหลังแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความนุ่มนวล อ่า ไม่นิ่มนะครับ บอกเลยนุ่มนะ เป็นความนุ่มนวลมากกว่า ด้วยการใส่ texture เข้าไปนะครับ มันก็ทำให้ เอ่อ มีลักษณะ นุ่มขึ้นมานั่นเอง ฮะ ดูนะครับรอบข้าง สวยงามจริงๆครับนั่นนะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับเหยื่อค่ายนี้ อ่า นะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับ อ่า ผมกดหลังหลายรอบมากนะครับ เพื่อจะทดสอบว่ากบยางตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะ ความนิ่มนวลเท่ากันทั้งตัวไหม แต่เมื่อลองกดแล้วเนี่ยนะฮะ อ่า เอาตัวเก่ามากด ผมสังเกตว่าเหยื่อค่ายนี้เนี่ยหลังจะอ่อนนะ อ่า ช่วงหลังเนี่ยมันจะมีความนิ่มๆเนาะ นิ่มนวล แต่ช่วงท้องเหยื่อเนี่ยจะแข็ง อ่า เป็นเอกลักษณ์ข้อดีอย่างหนึ่งของกบยางนะครับนะนะ นี่นะครับ คือหลังนุ่มนะ ปลากัดติดดีนะครับ แล้วท้องเหยื่อเนี่ยจะแข็ง
Okay.
เป็นข้อดีในการทนน้ำทน เอ่อ สิ่งอุปสรรคต่างๆนะครับ อ่า นี่เป็นเอกลักษณ์ของกบยางที่ต้องมีนะสำหรับผมนะครับ อ่านะนี่นะครับ ใต้ท้องนะแข็งนะครับ เอาไว้ลุยหมายสบายๆ ไม่ฉีกขาดง่ายแน่นอนนะครับ หมดปัญหาเรื่องฉีกขาดเนาะตรงท้อง อ่า ส่วนการลุยหมายจะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องไปภาคสนามอีกที อืม ใช้ได้เลยครับนั่นนะ อ่ะ มาวัดที่ขนาดนะครับ ผมจะวัดแค่ตัว body นะ ไม่รวม เอ่อ ลูกหมุนนะครับ ไม่รวมใบหลิว ก็จะมีขนาดที่ สี่จุด สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ สี่จุดห้า เซนนะครับ อืม ลวดลายเป็นเอกลักษณ์นะครับ ชอบมากเลย เป็นงานฝีมือนะครับนะนะ ใช้มือทำทุกขั้นตอนนะครับ ในการวางลวดลาย อ่า เหยื่อเนี่ยอาจจะได้ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการทำนั่นเองครับ สวยงามครับ สวยงามจริงๆ ไม่กล้าตกเลยอะผมอะ เก็บสะสมอย่างเดียวครับ บอกเลย <laughs> มันสวยครับ ชอบ เออ ก็อยากจะเก็บสะสม อ่า ดูครับ ลวดลายเอกลักษณ์นี้ให้ดูชัดๆนะ สวยจริงๆครับ ดูฮะ ลวดลายแต่งแต้ม อันนี้คือแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ ลูกหมุนด้านหน้านะครับ เป็นน่าจะเบอร์สี่นะ ค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวเบ็ดเนี่ยใหญ่หน่อยนะ อ่า เป็นตัวเบ็ด สอง โอ นะครับ ถือว่าโอเคเลย เข้ากับ body ได้ดีนะ ต่อมาครับ เดี๋ยวจะลองมาวัดน้ำหนักกัน สำหรับเจ้ากบ เอ่อ ผมใช้ชื่อว่าเป็นกบจุดแล้วกัน เจ้ากบจุดนะครับ ของค่ายในหัว นะ อ่า วัดแล้วอยู่ที่ประมาณสี่ เอ่อ แปด แปดกรัมนะครับ ตีไปว่า แปด กรัม อ่า ตัวนี้เนี่ยทำระยะได้สบายๆเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะ ก็คร่าวๆนะ ผมก็คิดว่ามัน มันน่าจะเหมือนกันทุกตัวนะ อาจจะจะมาดูว่าเขาพันอย่างไรนะครับ อ่า เปิดออกมาแล้วก็นะ พันด้วยตะกั่วฟิวนะครับ ส่วนใบพัดนะครับ อ่า หรือใบหลิวนะครับ อ่า จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะค่ายเลยนะ จะเป็นใบตัดขนาดประมาณเกือบสองเซนนะครับ แล้วก็มี เอ่อ รูตีน้ำนะ อ่า ต่อมาไปอย่างไวเลยนะครับนะนะ เดี๋ยวมาชมตัวที่สามที่สี่ อ่า ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมจะขอรีวิวคู่กันเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมสั่งมานะครับ เป็นกบยางเจ้ามะเฟือง อ่า ตัวนี้มีชื่อว่ามะเฟืองนะครับ สังเกตนะครับ อ่า มันเป็นได้ทั้งคล้ายๆสัตว์นะ อ่า คล้ายๆกับพวกจิ้งเหลน เอ่อ กิ้งก่าเลยนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะมองเป็นมะเฟืองก็ได้ อ่า นี่มีลายเซ็นด้วยนะครับ เจ้ามะเฟืองของเรา น่าโดนจริงๆ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไปภาคสนามนะครับ ไปตกแน่นอนนะครับมันสวยงามจริงๆ
Okay.
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ปลาช่อนชอบแน่นอนครับทรงนี้ อ่า จับมาวัดขนาดปุ๊บ อ่า ทรงยาวนะ ประมาณนะครับ ห้าเซนติเมตร อ่า ห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะ ห้าเซน ด้วยความที่ เอ่อ เขาทำมายาวนะ อ่า นะครับ มาดูลักษณะด้านข้างนะครับ เอกลักษณ์ของเจ้ามะเฟืองก็จะเป็นด้านท้ายนะอ่ามันจะเป็นลักษณะ เอ่อแหว่งแหว่งเป็นเหลี่ยมนะเป็นเหลี่ยมมะเฟืองนะ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันเหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะเป็นลายจุด ตัวนี้เหมือนพวกกิ้งก่าจิ้งเหลนนะครับ เท่มาก มะเฟืองลายจุดอ่ะตัวนี้ผมตั้งชื่อมะเฟืองลายจุดอ่ะสังเกตดวงตานะครับนะอาจจะมีการหยอดน้ำยาใสมาด้วยอ่าดวงตาจะมีความ แวววาวใส นะครับ อ่าเปิดดูภายในนะครับ อ่าตัวนี้นี่มีลักษณะยาวนะครับพันตะกั่วฟิวเหมือนกันนะ แต่ด้วยเอ่อลักษณะของเหยื่อเนี่ยจะตัวเล็กนะครับก็ใส่เบ็ดเบอร์หนึ่งโอแล้วก็จะใส่ split ring สองอันนะครับต่อมาด้วยลูกหมุนอ่าน่าจะเป็นเบอร์หกนะตัวนี้
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
ตัวนี้ก็เรียบง่ายครับเป็นพันตะกั่วฟิว เดินลวดสแตนเลส ก้านใบหลิวแข็งแรงครับลองจับแล้วก็แข็งแรง ทนทานนะครับ ใบหลิวก็โอเคเลยนะ น่าจะเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับหน้าหน้าท้ายเลย นะครับตัวเบ็ดคมแข็งเบอร์หนึ่งนะ น้ำหนักในชั่งโดยประมาณแล้วอยู่ที่ หกจุดสอง กรัมนะ ตัวนี้นี่เอ่อ น่าเก็บเก็บไว้เออ เก็บไว้ชมเออตัวสุดท้ายอ่ะมาดูไฮไลท์ของงานนี้นะครับ ตัวนี้นี่ผมชอบสุดแล้วนะครับนะดูรายละเอียดนะครับ ถ้าผมบอกว่าตัวละร้อยกว่าบาทนี่จะมีใครเชื่อไหมเนี่ย นี่ผมซื้อมาที่ประมาณร้อยสี่สิบบาทนะถ้าจำไม่ผิด สวยงามมากๆครับ นะดูครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความใหญ่สักนิดนึงอ่าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้กันนะแต่ผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลยนะครับ หมายโล่งๆหรือว่าหมายที่แบบ ปลาชะโดนี่ก็ผมว่าเอาอยู่นะถ้าถ้าถ้าไม่เกินนะเอออาจจะต้องต่อสายหน้าดีๆนะอ่ามาดูลวดลายของกบนะฮะ
Okay.
หลังนี่การันตีความนิ่มนวลนะไม่ได้ถึงกับนิ่มนะครับตัวนี้ก็คือหลังมันนุ่มมาก ด้วยการที่ใส่เออรายละเอียด texture ไปเนาะเออมันก็เพิ่มจากน้ำหนักเออเออเพิ่มเพิ่มความนุ่มนวลเออพูดผิดพูดถูกเพิ่มความนุ่มนวลเข้าไปนะครับอ่ามาวัดความยาวกัน ตัวนี้นี่ค่อนข้างยาวแล้วก็ใหญ่นิดนึง นะ วัดได้อยู่ที่ประมาณเอ่อหกเซนนะครับหกเซนพอดี หกเซนนะครับ ครับแล้วนะดูลวดลายเดี๋ยวโอ้โหสุดๆนะตัวนี้ไม่ได้ใช้ airbrush นะใช้งานฝีมือนะแต่ผมไม่รู้ว่าทำทำยังไง แต่สวยจริงๆครับ นี่ดูชัดๆนะ เป็นกบลายหินอ่อนนะอ่ะผมก็ตั้งชื่อว่าเจ้ากบลายหินอ่อน นะครับ ชื่นชอบโอ้โหงานแบบนี้นี่ผม ไม่กล้าใช้จริงๆครับเก็บอย่างเดียว อ่านำมาชั่งนะครับอยู่ที่ประมาณประมาณนะอ่าไม่นิ่งไม่นิ่งเดี๋ยวให้นิ่งก่อน ใส่ใบหลิวรวมเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณสิบกรัมนะครับหวดลิบลิบแน่นอนตัวนี้ ด้วยความที่ใหญ่เนาะยาวนะครับกบตัวนี้จะต้องทำน้ำหนักเพื่อให้มันตีออกทำให้เกิดความสมดุลในตัวเหยื่อนะครับ
Okay.
สวยงามอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อ่าด้วยความที่เหยื่อยาวนะครับตัวนี้ก็จะต่อ ลูกหมุนออกมาทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับอ่าแล้วใส่สปิดลิง นะ หนึ่งตัวขั้นกลางนะแล้วก็ลูกหมุนต่อตรงกับเบ็ดเลยนะครับ ส่วนการพันตะกั่วฟิลก็พันมาถึงก้านบนเลยนะครับพันค่อนข้างเยอะเนาะเหยื่อจึงมีน้ำหนัก นะครับเพื่อสร้างน้ำหนักให้กับเหยื่อเนาะ ตัวเบ็ดขนาดสองโอนะครับท่านนะ คมแข็งแน่นอนนะ
Okay.
ทนทานครับลองขยับแล้วอะไรไม่ขยับเลย ถือว่าทนทานแข็งแรงใช้ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากบค่ายนี้เนี่ยส่งออกนอกนะตีแบรนด์ออกนอกมากนะครับดังไกลโกอินเตอร์ไปเมืองนอกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นพม่าเอ่อเกาหลีนะสิงคโปร์แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
Wow.
สำหรับกบค่ายนี้นะครับนะนะท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อทาง Facebook ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะอ่า นายหัวปากพนังนะครับ ใจดีมากครับ ลองทักเข้าไปคุยนะครับ เป็นงานฝีมือคนไทยที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะ จะเป็นกบค่ายไหนจะทำอะไรยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนานๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ตอนนี้จะถึง สองพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ